สวัสดีครับสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามช anel ของผมอยู่นะครับ วันนี้ก็ มาแปลกนิดนึงครับ เพราะว่าทุกทีก็จะเป็นเรื่องเที่ยวแล้วก็ เรื่องนกพิราบบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มาแปลกนิดนึงครับ เพราะว่าวันนี้ มันเป็นวันที่ผมได้อุปกรณ์ใหม่มาชิ้นหนึ่งฮะก็เป็น ไฟ LED ของ yongnuo ครับ รุ่น yn300 III Pro LED Video Light นะครับ ก็เป็นไฟ LED สำหรับใช้กับงานถ่ายวิดีโอ ถ่ายภาพนิ่งก็ใช้ได้นะครับ ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับ ก็เป็น น่าจะเป็นตัวรุ่นใหม่ของ yongnuo เขานะครับ ที่ ได้รับความนิยมพอสมควรทีเดียวนะครับ ในสำหรับช่วงเวลานี้แล้วก็ราคา ไม่แพงมากฮะ นักถ่ายภาพทั่วๆไปก็สามารถ หาจัดมาไว้ในครอบครองไว้ใช้งานได้ครับ ราคาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่า ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ตัวนี้ก็กล่องก็มาแบบนี้เลยครับ รูปลักษณ์ก็ประมาณนี้เลย นะครับ ครับเราก็มาดูกล่องกันต่อครับ ด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เป็นกล่องแข็งแรงครับ แข็งแรง รูปร่างกระทัดรัดครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปครับ แข็งแรงแล้วก็ มีชื่อรุ่นแล้วก็ลักษณะการใช้งานต่างๆบอกไว้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ภาษาจีนครับ ก็จะมีชื่อเว็บไซต์เบอร์โทรติดต่อนะครับสำหรับคนที่อ่านภาษาจีนได้ก็จะได้เปรียบนิดนึงครับตรงจุดนี้ครับ ด้านนี้ก็จะบอก ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ สิ่งที่มันทำได้ต่างๆนะครับ ก็คือการแยก Channel ได้ถึง8 Channel นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัว LED เป็นหลอดไฟ LED นะครับ LED เราก็รู้อยู่แล้วว่ามัน ทนครับ ทนทานน้ำหนักเบา แล้วก็ ให้แสงสว่างโดยที่มันไม่เกิดความร้อนสะสมนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ มีสัญลักษณ์บอกชัดเจนว่าแบตเตอรี่เหลืออยู่เท่าไหร่ใช้ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ตัวหลอด LED แล้วก็มีแผ่นเจลฮะ แผ่น ฟิลเตอร์สีอะครับ ด้วยนะครับ ฟิลเตอร์สีที่จะใช้เปลี่ยนปรับแต่งสีได้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น QR code นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะใช้ โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับ สแกน QR code เข้าไปได้เลยนะครับ ก็พอเราสแกนเข้าไปแล้วมันก็จะเข้าไปสู่แอป ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ iOS แล้วก็ Android ผมก็ได้ลองมาบ้างแล้วก็โอเคครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของเขาเลยครับ ครับโอเคด้านนี้ก็ไม่มีอะไรฮะดูกันแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเลยครับ ก็มาต่อกันเลยครับเปิดกล่องครับก็ล็อกแน่นหนาครับ เริ่มจากด้านล่างนะครับ ครับแล้วก็ค่อยๆเปิดออกมาครับเปิดมาปุ๊บนี่เลยครับตอนนี้ก็จะเจอกับคู่มือนะครับ คู่มือก็จะเป็นภาษาจีนนะครับหน้าหนึ่งด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งครับก็จะมีบอกการใช้งานต่างๆครับก็ มีรูปภาพประกอบค่อนข้างจะชัดเจนครับน่าจะไม่ทำให้นัก ถ่ายภาพหรือผู้ใช้งานเนี่ยสับสนนะครับแล้วก็ บอกพวกแอปพลิเคชันการควบคุมด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันคราวหลังหลังจาก ได้เปิดกล่องกันไปแล้วนะฮะเราจะมาลองใช้งานดูส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นภาษาอังกฤษครับ ด้านนี้ก็จะเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับสำหรับคนที่ถนัดภาษาอังกฤษก็ด้านนี้เลยครับ ใช้ได้นะครับ ก็เหมือนกันครับเหมือนกันกับภาษาจีนฮะ เหมือนกันเลยนะครับทีนี้เราวางไว้ก่อนครับคู่มือวางไว้ก่อนครับอันนี้ก็ ตัวกล่องตัวสินค้าด้านในนี้ก็ห่อคลุมอย่างดีนะครับพลาสติกอย่างนี้ฮะเราก็ดึงเอาออกมาเลยนะครับ เอาละครับดึงออกมาแล้วครับ ปึ๊บเอาละครับหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยครับ ก็เปิดเลยครับเปิดเลยตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นสะท้อนแสงนะครับ เนี่ยครับเปิดมาครับมี4ด้านนะครับก็รูปลักษณ์ดูแล้วก็สวยงามดีครับสวยงาม มันวาวนะครับสะท้อนแสงได้ดีเลยแล้วก็ตัวหลอด ก็เรียงกันอยู่ในนี้เลยนะครับ เรียงกันอยู่เลยครับมี2โทน2ค่าแสงก็คือค่า 5,500 เคลวินกับ 3,500 เคลวินเอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่รู้ว่าเคลวินจะผิดหรือเปล่านะแต่ไม่เป็นไรครับประมาณนะครับเอาประมาณนะครับ นี่ก็คือตัวหลอด LED นี่สัมผัสได้นะครับไม่เป็นไรนะครับตัวหลอด LED นี่ มันถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายครับแล้วก็มีปัญหาในการใช้งานน้อยที่สุดครับ ถ้าเป็นหลอด พวกไฟแฟลชไฟสตูดิโอสมัยก่อนนี่จับไม่ได้นะครับจับแบบนี้นี่เหลืองเลยครับมันก็จะให้แสงที่ไม่ดีแล้วครับแต่ LED นี่สามารถสัมผัสได้นะครับแต่ทางที่ดีก็อย่าไปสัมผัสมันมากเลยครับเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะเปื้อนได้นะครับ เราก็เอาเท่าที่จำเป็นแล้วกันครับ เดี๋ยวก็ลองพลิกด้านหลังกันดูครับด้านหลังก็ ไม่มีปุ่มอะไรซับซ้อนครับด้านหลังเรียบง่ายครับ ไม่มีปุ่มอะไรซับซ้อนแล้วก็ผมบอกเลยว่าน้ำหนักที่ผมถืออยู่เนี่ยไม่ถือว่าหนักเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวโครงสร้างมันเนี่ยเป็นพลาสติก เกรดดีนะครับค่อนข้างแข็ง ไม่หนัก สามารถที่จะถือใช้งานได้คล่องตัวเลยแล้วก็มีรูระบายอากาศเนี่ย รอบตัวเลยรอบทิศทางก็ ถือว่าเขาก็ใส่ใจในเรื่องของการ ระบายความร้อนแล้วก็วางตำแหน่งได้สวยงามนะครับ วางเป็นสมมาตรได้สวยงามเลย ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดนะครับ เราจะเปิดด้วยการกด1ครั้งนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็นการปิดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องพอร์ตสำหรับแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเขาไม่ได้ให้มานะครับ เราจะต้องซื้อเสริมเข้าไปนะครับ แบตเตอรี่ก็มีหลายไซส์หลายขนาดครับ โดยผู้ผลิตรายย่อยอื่นๆนะครับ หลายๆยี่ห้อ แต่เท่าที่ผมรู้ก็มียี่ห้อสปานะครับที่เขาผลิตอยู่นะครับที่ใช้งานได้ ตัวแบตเตอรี่นี่ก็จะมีตั้งแต่แบบที่ใช้งานได้ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง แล้วก็ก้อนใหญ่หน่อยก็จะใช้งานต่อเนื่องได้ 2 ชั่วโมง ซึ่งสำหรับคนที่วางแผนการถ่ายภาพการถ่ายช็อตต่างๆเนี่ย 2 ชั่วโมงเนี่ยเหลือเฟือเลยสำหรับการเก็บภาพเก็บช็อตเนี่ยให้เพียงพอต่อการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้งนะครับ รู้สึกว่าการชาร์จแบตเตอรี่นี่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ ผมได้สอบถามมาเนี่ยแต่ยังไม่ได้ลองใช้กับตัวเองนะครับ ก็คือ 3 ชั่วโมงครับ ชาร์จ 3 ชั่วโมงเราจะใช้ได้ 2 ชั่วโมงครับ อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนที่ได้ เป็นรีวิวการใช้งานนะครับ ตอนนี้เรามารีวิวตัวสินค้าแกะกล่องกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดนะครับ ตัวยึดช่องยึดนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่มเสียบปลั๊กไฟ DC นะครับ ปลั๊กไฟ DC DC สินะ ไฟบ้านผมเรียกผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปลดล็อกแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสั่งงานต่างๆนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ มีปุ่มปรับละเอียด ปุ่มปรับหยาบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับ Channel นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับ ค่าเคลวินของไฟนะครับ ว่ามี 3,200K กับ 5,500K นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันใน อีกครั้งหนึ่งฮะหลังจากที่เราประกอบนะฮะตอนนี้เราก็มาดูกล่องจากการเอาออกจากกล่องกันก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านในมีอะไรกันบ้างครับ นี่ก็จะเป็นซิลิก้าเจลครับกันชื้นครับ วางไว้ เดี๋ยวเราก็จะยกเจ้ากล่องพลาสติกนี้ออกครับด้านในมีอะไรบ้างเอ่ย ด้านในนี่เลยครับ ตัวนี้ไม่ใช่ไขควงนะครับ ตอนแรกผมเห็นผมนึกว่าเป็นไขควง มันไม่ใช่นะครับ มันคือ handle นะครับ ตัวถือนะครับ ตัวถือนี่เราก็สามารถนี่ มันจะต้องยึดกับตัวนี้นะครับ เอาตัวนี้ยึดกันก่อนแล้วก็นี่เสียบเข้าไปครับขันสกรูนี่เลย ครับมันก็จะออกมาประมาณนี้ เราก็จะถือฉายไปฉายมาได้นะครับ ถือฉายไปฉายมาได้ เอาคร่าวๆไว้ก่อนประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ก็จะมีฐานยึดครับ ตัวนี้ก็จะไว้เป็นฐานเวลาเราต้องการตั้งไว้กับที่ใดที่หนึ่งนะครับ แล้วก็นี่เลยครับ เสียบเข้าไปมันก็เหมือน hot shoe flash ของกล้องนะครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวต้องปลดตัวนี้ก่อน ปลดให้มันคลายตัวก่อนครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนล็อกมันซะนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ล็อกนี่เดี๋ยวมันหลุดมันก็จะล้มได้นะครับ แล้วเราก็วางไว้นะครับ ครับวางไว้เลยนะครับวางไว้ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ครับประมาณนี้คร่าวๆคร่าวๆ ตัวนี้อะไรเอ่ยแกะออกมาครับแกะออกมา ตัวนี้ก็จะเป็น รีโมทคอนโทรลนะครับก็จะมี ปุ่มเปิดปิดนะครับแล้วก็ เลือก Channel นะครับ แล้วก็สั่ง ค่าความสว่างต่างๆนะครับโอเคคร่าวๆนะครับประมาณนี้จับถนัดครับไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปครับเล็กไปก็หายากครับเวลาไปใส่ไว้ในกระเป๋าต่างๆก็หายากใหญ่เกินไปก็เกะกะครับ โอเคด้านหลังนี่ก็ ด้านในเปิดพอมาอ๋อยังมีซิลิก้าเจล อยู่ด้านในนะครับกันชื้นครับเพราะขั้วแบตเตอรี่นี่โดนความชื้นไม่ได้ฮะพอชื้นแล้วเดี๋ยวไฟก็เดินไม่สะดวกครับก็จะเป็นพอร์ตใส่ถ่าน 3A นะครับ AAA ครับ2ก้อนนะครับ เพื่อที่จะใช้สั่งงานรีโมทนะครับก็ประมาณนี้ วางไว้ก่อนแยกไว้วางไว้วางไว้ครับตัวนี้ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับก็เป็นเจลสีนะครับตัวนี้ก็สำหรับคนที่ต้องการ แสง ที่เหมาะสมกับงานนะครับก็จะมีเจลตัวสีส้ม1ตัวนะครับแล้วก็อีกตัวก็จะเป็นสีขาวใสนะครับตัวนี้ก็จะให้แสงที่นุ่มนวลครับส่วนตัวนี้ก็จะให้โทนที่ ร้อนแรงขึ้นนะครับก็สำหรับ งานบางงานก็ต้องการโทนสีแบบนี้งานบางงานก็ต้องการโทนสีแบบนี้นะครับก็เลือกใช้งานกันไปนะครับ เอาละครับตอนนี้ก็หมดละคว่ำกล่องเลยดีกว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ รีวิวของเราก็แกะกล่องก็ประมาณนี้ครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ให้มาเท่านี้แหละครับทั้งหมดครับเดี๋ยวเราก็มาต่อกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็จะลองมาดูนะครับการใช้งานกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเลยครับผมก็ซื้อแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ของสปานะครับราคาก็ 1,390 บาทนะครับ ครับเป็นสเปคของมันก็คือเป็น 4,800 มิลลิแอมนะครับ 7.2 โวลต์นะครับตัวนี้นี่ทางผู้ขายก็บอกผมว่าเนี่ยสามารถใช้กับเจ้าไฟ LED เนี้ยต่อเนื่องได้ ประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ 2 ชั่วโมงต่อเนื่องซึ่งก็ถือว่าเพียงพอแล้วฮะเยอะมากแล้วสำหรับการถ่ายช็อตนะครับ ที่มีการวางแผนไว้แล้วนี่2 ชั่วโมงก็น่าจะจบน่าจะได้ตามต้องการแล้วล่ะครับครับเราก็มาแกะเจ้ากล่องของแบตเตอรี่กันเลยดีกว่าครับ นะแกะไงเอ่ย โอเคแกะ ยากนิดนึงครับ ครับวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน นี่ก็วางไว้ก่อน นี่ก็จะเป็นตัวก้อนแบตเตอรี่แล้วครับ ตัวก้อนแบตเตอรี่ก็ซีลพลาสติกมาอย่างดีครับอย่างดี โอเคเลยเป็นหลักประกันว่ายังไม่ได้ใช้งานเราก็แกะเลยครับแกะเลย แบตเตอรี่นี่ก็จะอ้วนตึบดีฮะหนักก็ ถือว่าเป็นของที่มีมวลหนาแน่นนะครับหนักครับ เราก็นี่เลยครับ เลื่อนมา ปึ๊บครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะมือใหม่ครับมือใหม่ครับมือใหม่หัดรีวิว มาครับมาต่อวิธีการกันใส่ประกอบแบตเตอรี่ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตรงนี้เนี่ยของตัวเจ้าไฟ LED เนี่ยนะครับจะมีขั้วอยู่นะครับ2ขั้วนะครับ2ขั้วส่วนที่แบตเตอรี่เนี่ย ก็จะมีรูอยู่2รูนะครับ มันก็ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเราก็วางเจ้าแบตเตอรี่ลงไปนะครับแล้วก็ นิ้วโป้งนี้กดไว้นะครับกดไว้เพื่อให้เจ้าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถลงเข้าไปในช่องพอร์ตได้เสร็จแล้วก็ดันนะครับดันเข้าไปให้ดังกึกนะครับแล้วก็ปล่อยมือนิ้วโป้งเนี่ยนะครับแค่นี้นะครับตัวแบตเตอรี่ก็จะยึดติดกับไฟ LED แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ แล้วก็กดปุ่มนี้นะฮะใช้งานนะครับลองดูนะครับ กดเลยครับปุ๊บอ้าวไม่ติดครับสงสัยแบตเตอรี่ยังไม่มีอ้าวติดแล้วมันคิดขอมันคิดแป๊บหนึ่งครับไม่มีนะครับของใหม่ครับของใหม่คิดนิดนึงครับเอาละครับตอนนี้ไฟก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนิดนึงครับพลิกไปด้านหลังก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นตัวเลขแล้วนะครับก็จะมีตัวเลขปรากฏอยู่ครับมาดูกันนะครับตอนนี้เราก็กดเปิดนะครับ กดเปิดนะครับตอนนี้ไฟ ก็จะติดแล้วนะครับไฟก็จะติดแล้ว เราก็จะเห็นนะครับตัวเลขนะครับมันก็จะโชว์นะครับตัวนี้ก็เป็นการปรับกำลังไฟของแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ไฟล์นะครับไฟล์เนี่ยก็จะเป็นการปรับค่าแบบละเอียดนะครับก็คือเราจะเห็นเลยว่า มันจะเป็นการปรับแบบ 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ซึ่งเป็นการปรับกำลังไฟแบบละเอียดนะครับ ตรงปุ่มนี้ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ่มด้านล่างเนี่ยนะครับถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะมาที่ close นะครับ close ผมออกเสียงถูกป่ะไม่แน่ใจนะครับตัวนี้กดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็น close ซึ่งทีนี้นะครับการปรับกำลังไฟเนี่ยจะเป็นหลัก10ครับจะเห็นได้เลยนะครับว่ามันจะเพิ่มทีละ10 ทันทีที่เราหมุนเจ้าปุ่มปรับกำลังเนี่ยนะครับ มันจะเพิ่ม เป็นหลัก 10 นะครับ ไม่ว่าถ้าเราไปยืนอยู่ที่ 19 เนี่ยปรับอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น 29 ปรับอีกครั้งก็เป็น 39 นะครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปครั้งหนึ่งกลับไปกดอีกทีหนึ่งมันจะไปที่ไฟล์ซึ่งแปลว่าละเอียดนะครับ เราหมุนเนี่ยนะครับ 49 ก็จะเป็น 48 47 46 ซึ่งจะเห็นว่ามันปรับทีละหน่วย เรียกก็ได้ง่าย ๆว่าเราสามารถเรียกกำลังไฟมาใช้งานได้ตามที่ต้องการเนี่ยละเอียดเลยครับละเอียดเลย อยากได้เท่าไหร่สว่างแค่ไหนอย่างไรเนี่ยเรียกได้นะครับ ละเอียดเลยนะครับลองดูใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ 46 นะครับ ผมกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะกลายเป็นขึ้นทีละ10 ก็กลายเป็น 56 66 76 นะครับ แล้วก็ส่วนตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ตัวด้านบนตัวนี้ก็จะบอก กำลังแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ แต่จะบอกเป็นเลขตัวเดียวนะครับ ตัว P นี่ก็น่าจะมาจากคำว่า power นะครับ ส่วน 9 นี่ก็คงจะเป็น 90% นะครับ ก็เดาไปก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อ่านคู่มืออย่างจริงจัง ก็แค่คร่าวๆไปก่อนนะครับ ส่วนปุ่มด้านนี้นะครับ ปุ่มด้านนี้ด้านล่างนี่ก็จะเป็น ตัว เปลี่ยนองศาเคลวินของไฟนะครับ เพราะว่าไฟ LED ชุดนี้เนี่ยมันจะให้หลอดมา 2 ชุด ก็คือว่า เป็นสี Daylight 5,500K กับสีพวก เป็นช่วงแสงของทังสเตนละมั้งครับ 3,200K นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แสงทังสเตนซึ่งเราก็สามารถเลือกใช้ได้ครับ ตามความเหมาะสมของงานหรือตามความต้องการของเราเลยนะครับ เราสามารถเลือกใช้งานได้เลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองพลิกมาดูด้านหน้านะฮะ ตอนนี้ผมปรับไปที่ 3,200 เคลวินนะครับ 3,200K นะครับ เดี๋ยวเราจะพลิกมาดูด้านหน้านะครับ เอาละครับ เราก็จะเห็นแต่กล้องไม่แน่ใจว่าจะดูออกหรือเปล่านะครับ ว่ามันเป็นแสงยังไงนะครับ ทีนี้ผมจะปรับกำลังไฟนะครับ โอ้เนี่ยครับ เห็นเลยครับว่ามันสว่างขึ้นหรือว่าลดลงนะครับ เนี่ยนะครับ จะเห็นได้นะครับ เห็น ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะฮะ แต่ผมมันหน้ามืดไปหมดแล้วฮะ ตอนนี้ไฟมันเข้าตาครับ หน้ามืดไปหมดแล้วฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรีเพย์ดูแป๊บนะครับ ว่าเห็นหรือเปล่านะครับในกล้อง เอาละครับ ก็คือว่าเราก็ได้เห็นการเปิดใช้งานกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ยังเหลืออีกปุ่มหนึ่งฮะที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือปุ่มด้านบนนี้นะครับ ก็คือปุ่ม Channel นะครับ Channel นี่ก็คือเป็นปุ่มที่เรา ใช้ เลือกช่องสัญญาณในการที่จะสั่งงานมันนะครับ ด้วย รีโมทคอนโทรลนะครับ ก็ง่ายๆครับ เราก็ตั้ง Channel ให้มันตรงกับรีโมทครับ ตอนนี้ S2 นะครับ S2 ก็คือ Channel ที่ 2 แค่นั้นเองครับ รีโมทเนี่ยเราก็มาตั้ง Channel นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ถ่านรีโมทครับ ก็เลยพอดีไม่ได้เตรียมไว้ครับ ที่บ้านหมด ที่บ้านมีแต่ 2A ฮะ 3A ไม่มีเลยฮะหมด เลยไม่ได้เตรียมไว้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเข้าใจกันตามนี้ก่อนนะครับ สมมุติว่ามันใช้ได้กันแล้วกันนะครับ เราก็นี่เลยครับ เลือก Channel ให้ถูกต้องนะครับ Channel H2 ก็คือ Channel 2 นะครับ เราก็มาเลือกในรีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็ปรับค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการเลยครับ จะแรงขึ้นก็คือบวกบวกบวก ขึ้นไปนะครับ หรือจะเปลี่ยนองศาไฟก็มาเลือกเอาเลยนะครับ ตรงนี้ฮะฝั่งนี้จะเป็นเรื่ององศาไฟ ฝั่งนี้ก็จะเป็นความแรงของแสงไฟนะครับ ของแสงครับ ก็ได้กัน หลายเรื่องแล้วครับ รีวิวตัวนี้ก็ได้มากันหลายเรื่องแล้ว แล้วก็ อย่างที่บอกครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ สายไฟนะครับ ไฟ AC ก็คือไฟบ้าน ไฟ DC นะครับ ก็คือเราเสียบจากอะแดปเตอร์ได้เลยครับ ซึ่งผมเองก็มีอะแดปเตอร์มาด้วยครับ ก็ อันนี้ก็ต้องซื้อต่างหากนะครับ ซื้อต่างหากมาเลยครับ เพราะว่า ตัวไฟเนี่ยเขาก็จะให้มาแต่ไฟ LED แล้วก็โคมนะครับอะแดปเตอร์เนี่ยเราต้องเลือกเราต้องซื้อเอง ก็อันหนึ่งก็ ราคาไปไหนแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะ 900 กว่าบาทแล้วมั้งครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ให้สายมายาวเลยครับ เราก็ เอาสายด้านนี้นะครับ ไปเสียบไฟบ้านนะครับ แล้วก็มาต่อที่ตูดของมันครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไปเสียบ ตัวนี้นะฮะก็มาเสียบที่นี่ครับ ก็ใช้งานได้ครับ เรียบร้อยเหมือนกันฮะ เดี๋ยวลองดูเลยกันนะฮะ ลองดูเลย เดี๋ยวสักครู่ครับ ตอนนี้ผมก็จะปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน แล้วก็ถอดเจ้าแบตเตอรี่ออกนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ กดปุ่มนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ดันออกมาครับ ดันมันออกมาครับ แล้วก็ยกขึ้นตรงๆนะครับ เวลาใส่ก็ กดปุ่มนี้ครับ แล้วก็ดันมันเข้าไปแค่นี้เองฮะ มันก็จะใส่ได้แล้วฮะ เวลาถอดก็เหมือนกันครับ กดก่อนครับ กดตัวนี้ก่อน แล้วก็ ดันเจ้านี่มาทางนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นตรงๆครับ เพื่อที่ให้มันคลายล็อกจากเขี้ยวล็อกของมันนะครับ มี 4 ตัวฮะ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกับเจ้าไฟบ้านกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ต่อไฟบ้านมาแล้วครับ เรียบร้อย ตัวอะแดปเตอร์ไฟบ้านเนี่ยนะครับ ให้สายมาก็ยาวเลยนะครับ ก็น่าจะร่วม 3-4 เมตรนะครับ ทั้ง 2 ช่วงนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ เสียบปลั๊กแล้วเราก็ต่อเข้านี่เลยนะครับ ต่อเข้าเลย ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะใช้ในงานใน indoor ถ่ายงานตามโรงแรมหรือตามบ้านหรือตามอีเวนท์ที่ไม่เคลื่อนที่นะครับ เราก็ใช้กับไฟบ้านตั้งเสาเป็นแสง ambient ได้เลยนะครับ เปิดเงาต่างๆได้ เราเสียบแล้วเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเหมือนเดิมครับ กดเปิดเหมือนเดิมครับมาแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ ตัวเลขไฟต่างๆก็ขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นไงครับ ก็ติดครับ เหมือนกันเลย ติดแล้วไฟ ครับ ก็สะดวกครับ ง่ายดายครับ ตัวยึดจับก็แน่นดีครับ เราก็ปรับได้เหมือนเดิมครับ ปรับได้เหมือนเดิม ค่าการปรับต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมเลย การปรับต่างๆใช้ได้เหมือนเดิมแบบไฟล์แบบละเอียดก็ได้นะครับ หรือแบบจะข้ามทีหลัก10ก็ได้ครับ แล้วก็เลือก ช่วงของแสงได้ครับ 5,500K หรือ 3,200K ก็ได้นะครับ หรือเราจะใช้รีโมทคอนโทรลก็ได้ครับ เลือก Channel ให้ตรงกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะเปลี่ยน Channel ได้ไปเรื่อยๆ ได้ถึง 8 Channel นะครับ ซึ่งก็สบายๆเลยว่าเราไม่ต้องกลัวเลยว่า เราจะชนกับรีโมทของเราเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยช่วงสัญญาณมันเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่า ถ้าของเราเราอยากจะ ตัวนี้ตั้งค่าไฟเท่านี้อีกตัวหนึ่งตั้งค่าไฟเท่านี้ เราก็สามารถเลือก Channel ที่มันไม่เหมือนกันได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาดูขั้นตอนในการเปลี่ยนแผ่นเจลกรองแสงนะครับฟิลเตอร์นะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ สามารถสอดเข้าสอดออกได้ง่าย ๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้ ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะมีมาให้ 2 แผ่นนะครับ ก็จะคือแผ่นสีส้มกับแผ่นสีใสนะครับ สีใสนี่ก็จะเป็นเหมือน diffuser นะครับ ช่วยกระจายแสงให้นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ เราก็สอดเข้าทางด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็มันก็จะมีช่องให้เราสอดอยู่แค่นี้เองนะครับ เราสามารถสอดเข้าไปได้เลยนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ใช้งานได้เลยครับ เวลาจะถอดออกก็ดึงออกมาแค่นั้นเองครับ ง่ายๆนะครับ เปลี่ยนสีก็ได้นะครับ เปลี่ยนสีก็ได้ ก็ใส่เข้าไปแค่นั้นเองครับ ก็เท่านี้เองนะครับ เราก็สามารถที่จะ ได้ ไฟที่มีสีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ครับนี่กดเปิดแล้วเป็นอย่างนี้เลยครับ ครับก็กดปิดอีกครั้งหนึ่งครับ หายากหน่อยครับมันอยู่ด้านหลังของใหม่ครับของใหม่ครับโอเคก็จบครับ ง่ายๆเท่านี้เองนะครับ ตัวหลอดเนี่ย แม้ว่าเราจะเปิดไฟไว้นะครับมันก็ไม่ได้ร้อนอะไรนะครับตรงนี้ไม่มีความร้อนครับเป็นหลอด LED เนี่ยจะไม่ร้อนนะครับ เราก็สามารถที่จะถือใช้งานได้เลยนะครับถือได้เลยนะครับ ถือไปถ่ายภาพได้ถือกล้องมือนึงก็ได้ครับถือไฟมือนึงครับก็ถ่ายภาพได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักเบาฮะไม่หนัก ใช้งานง่ายคล่องตัวครับ ครับก็ลองดูกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปการรีวิวสินค้าเจ้า yongnuo yn300 III Pro LED Video Light ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับนักถ่ายภาพแล้วก็นักถ่ายวิดีโอทุกๆท่านนะครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ผมมือใหม่หัดรีวิวฮะแล้วก็จะได้หาสินค้าตัวใหม่ๆมารีวิวให้ชมกันอีกครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ